นักเรียนทุกคนเข้าห้องเรียนกันได้แล้วไปอยู่ตรงไหนกันบ้างเนี่ยแต่ละคนนี่ฮะ ถ้าใครยังไม่เข้าห้องเรียนฉันจะหักคะแนนจิตพิสัยพวกหล่อนให้หมด เอาเร็วๆวันนี้มีโจทย์พวกเธอมีโจทย์มาให้พวกเธอทำนะคะวันนี้มีโจทย์มีการบ้านมาให้พวกเธอทำพวกเธอจะทำแบบไหนฉันจะให้โจทย์แบบนี้นะคะคือมีเพื่อนๆของเธอนะคะถามมาว่าในกรณีที่ลูกค้าชอบกินหวานมันชงยังไงดีคะโอเคได้เดี๋ยวชงให้ดูเป็นแนวทางนะคะส่วนใครที่ทักแชทมาถามเรื่องสูตรนะคะตอนนี้มีส่งอยู่แน่นอนนะคะทยอยส่งเรียบร้อยแล้วนะคะไปหลายๆคนแล้วมีคนทักแชทเยอะมากคนสนใจเยอะมากสั่งมาดามเยอะมากเลยนะคะวันมาดามส่งวันๆนี้ส่งเยอะมากแล้วคือเขาเห็นผลลัพธ์ของเพื่อนๆเราแต่ละคนนะคะเพราะแต่ละคนเขาเป็นมือใหม่ทั้งนั้นเลยนะคะเขาก็ชงไม่เป็นเหมือนกันไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงเหมือนกันเขาก็แค่ดูตามสูตรนะคะดูตามชงตามดูตามชงตามคือสูตรมันก็เหมือนเป็น navigator นำทางคุณอะ ไม่ต้องให้คุณมานั่งลองผิดลองถูกคุณนั่งลองผิดลองถูกคุณเสียเงินไปกับการลองผิดลองถูกไปเท่าไหร่แล้วนะคะแต่นี่มันมีป้ายบอกทางคุณอะให้ไปตรงนู้นนะให้ไปตรงนี้นะคุณไม่ต้องมาเสียต้นทุนอะไรมากมายเลยนะคะอย่าลืมว่าค่าความรู้ไม่แพงเท่าค่าความไม่รู้นะจ๊ะ ใครสนใจสั่งได้นะคะมาโจทย์ในวันนี้คือเพื่อนๆเธอถามมาว่ากรณีที่ลูกค้าชอบกินหวานมันชงยังไงวันนี้มาดามจะชงเป็นตัว มอคค่าแก้ว22 ออนแบบหวานมันให้ดูจริงๆชงได้หมดนะคะไม่ว่าจะเมนูไหนนะคะให้ฟังไว้นะคะไม่ว่าจะเมนูไหนที่ลูกค้าสั่งว่าเอาหวานมันชงตามแนวทางนี้ได้เลยและครูขอบอกไว้เลยว่าไม่มีผิดไม่มีถูกไม่ได้หมายความว่าชงแบบครูแล้วลูกค้าจะปลื้มใจทุกคนลูกค้าจะชอบทุกคนเป็นไปไม่ได้ค่ะแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันนะคะดังนั้นดูเป็นแนวทางแล้วเอาไปปรับใช้เอา กรณีนี้วันนี้ชงมอคค่าพอดีมันมีผงอะไรเหลือฉันก็เอามาชงอ่ะเธอเอ้ยฉันไม่ได้ทำหน้าร้านแล้วเนาะอันนู้นอันนี้เหลือฉันก็เอามาทำ หวานมันทำยังไงเริ่มต้นเลยตักน้ำตาลนะคะ ครูจะตักน้ำตาลไปที่2ช้อนโต๊ะนะคะหวานมันใช่ไหมจัดมา2ช้อนโต๊ะมา แล้วก็ตัวปกติแล้วสูตรของครูมาดามเปิ้ลไม่ได้ใส่ครีมเทียมนะคะแต่กรณีนี้นะคะแยกแบบนี้นะคะปกติถ้าอยู่หน้าร้านน่ะครูไม่ได้ใส่ครีมเทียมนะคะครูจะใช้ตัวนี้แทนนะคะใช้นมตัวนี้ซัดมันลงไปเลยนะคะแต่กรณีนี้อะถ้าชอบหวานมันมากๆก็ใส่ครีมเทียมช่วยได้ใส่ครีมเทียมลงไป2ช้อนโต๊ะค่ะฟาดมันลงไป2ช้อนโต๊ะใส่มา จะเอาชนิดที่หวานมันเบาหวานขึ้นเลยใช่ไหม จัด คราวนี้ก็ตักตัวเนสกาแฟนะคะเมนูนี้เป็นเมนูมอคค่า ตักเนสกาแฟมา2ช้อนชาพูนๆตักมาเลย มันมีผงอะไรเหลือฉันก็เอามาทำให้พวกเธอนี่แหละพูนกว่านี้สักหน่อยสิ2ช้อนชาพูนๆนะกาแฟนะ แล้วก็ใส่ตัวโกโก้ใส่ผงโกโก้ลงไปอีก1ช้อนชาค่ะ ผงโกโก้ใส่1ช้อนชานะคะไม่จำเป็นต้องใส่ผงโกโก้เยอะนะจ๊ะเขาสั่งกาแฟมอคค่าเขาไม่ได้สั่งโกโก้ถ้าเธอใส่เยอะมันก็ไปกลบรสชาติความเป็นกาแฟหมดนะคะ โอเคจากนั้นใส่น้ำร้อนลงมาที่100 ml ค่ะ น้ำร้อน100 ml ใส่มาเดี๋ยวดูก่อนถึงยังเนี่ย โอเค คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ เนี่ย ไม่ว่าเขาจะสั่งเมนูอะไรนะคะถ้าหวานมันชงตามนี้ได้นะคะ อย่างที่ครูบอกนะไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะไม่ได้หมายความว่าแก้วนี้จะถูกใจทุกคนนะคะเอาไปปรับใช้เอานะคะลูกค้าบอกหวานมันก็คือไม่มีอะไรมากหรอกคุณหวานมันคืออะไรรู้ไหมใส่ทุกอย่างเยอะๆจ้า ใส่ทุกอย่างเยอะๆนะจ๊ะ เข้มข้นหวานมันถูกใจ อ้าวทีนี้ก็ใส่เจ้าตัวนมข้นลงไป เนื่องจากเมื่อกี้นี้มาดามใส่ น้ำตาลลงไปแล้ว2ช้อนโต๊ะมาดามก็จะใส่นมข้นลงไป30 ml ก็ได้หรือคุณจะใส่เป็น40 ml ก็ได้อยู่ที่ลูกค้าคุณล้วนๆเลยค่ะเขาชอบหวานแค่ไหนมาดามไม่สามารถบอกได้ค่ะนะคะดังนั้นแล้วคุณต้องคุยกับลูกค้า ใส่ลงไป30 ml 30-40 ml ใส่ได้แล้วก็ตัวเนี่ยนมข้นจืดใส่ลงไปอีก40 ml เห็นไหม เข้มข้นหวานมันใช่ไหมจัดมา เนี่ย คุณสามารถชงแบบนี้ได้เลยนะคะไม่ว่าจะเขาจะสั่งเมนูไหนนะคะชงตามนี้ได้ดูเป็นแนวทางนะคะ หลายคนเข้ามาถามมาดามว่ามาดามคะหวานมันชงยังไงถึงจะถูกใจลูกค้ามาดามคะชงแบบไม่หวานยังไงถึงจะถูกใจลูกค้ามาดามไม่สามารถบอกได้ไปซะทุกคนนะคะหมายถึงว่าคนที่จะบอกคุณได้คือใครคะลูกค้าที่ยืนสั่งคุณตรงหน้าดังนั้นทำยังไงให้ได้ใจเขาคุยกับลูกค้าเยอะๆมีปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าเยอะๆคุณจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วพี่คนนี้เขากินยังไงแล้วจะได้จำว่าคุณจะต้องใส่ให้เขาเท่าไหร่นะคะ ฉันให้เธอหมดเปลือกเลยนะยะ ไปทีเนี้ยน้ำแข็งมา จัดมาเลย มาคราวนี้เราก็พร้อมเสิร์ฟเลยมอคค่าแก้ว22ออนซ์แบบหวานมัน เนี่ยมันก็ได้อย่างเงี้ย พอดีแก้วเป๊ะและ ลาดนมมันซัดเข้าไปอีกอ้าวไม่หวานไม่มันให้มันรู้ไปสิ เนี่ย จัดไปเธอ ก็อย่างที่บอกอ่ะใส่ทุกอย่างเยอะๆนั่นแหละอย่างที่บอกนะคะเรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับกาแฟมอคค่าสูตรหวานมันหรือเครื่องดื่มอื่นๆสูตรหวานมันลองชงตามนี้ดูได้เลยค่ะ ไหนมาดูซิคราวนี้ฉันจะพลีชีพตายน้ำตาลทั้ง2ช้อนโต๊ะนะเว้ย ชิมก่อน เราก็ไม่ได้กินหวานขนาดนี้ <laughs> แต่มันถูกใจคนที่เขาชอบกินหวานมันไงคุณแบบจัดเต็มอ่ะจัดเต็มใส่หวานมันอ่ะก็ใส่ประมาณนี้ได้เลยนะคะสำหรับแก้วนี้นะคะ เป็นกาแฟมอคค่าหวานมันนะคะลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะเอาไปปรับใช้ดูให้ดูเป็นแนวทางนะคะแล้วไปปรับใช้ดูคนที่จะบอกคุณได้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อยพอดีหรือไม่พอดีคือลูกค้าของคุณเท่านั้นไม่ใช่ครูนะคะครูให้แนวทางได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเธอต้องไปคุยกับลูกค้าของเธอโอเคนะคะคลิปนี้ EP นี้โอเคให้เรียบร้อยแล้วให้แบบฟรีๆไม่ขออะไรมากขอแค่กดไลค์กดแชร์ให้ครูหน่อยนะคะไลค์เยอะๆแชร์เยอะๆให้ครูหน่อยจะได้ขึ้นฟีดแล้วก็จะได้เป็นวิทยาทานให้คนอื่นๆที่เขาอยากจะเปิดร้านด้วยนะคะโอเคแล้วเจอกัน EP หน้าคอยดูว่าจะพาทำอะไรนะวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย